อะไรเนี่ย คุณครูมาสอนหรือมาหลับกันแน่เนี่ย พวกเราขุดหลุมลงไปใต้ดิน แล้วหนีออกจากโรงเรียนนี้กันเถอะโอ้ยน่าเบื่อจริงๆเลยเนี่ย ดูสิ เราอะเสียตังค์มาเรียนแท้ๆ แต่คุณครูกลับมาหลับซะงั้นเนี่ย
เอามันหลับยามเหรอเนี่ย
โอ้โหอย่างนี้ต้องปลุก เลยบุกเลยหมีเอาเลยเล่นหมีเล่นเลยเล่นเลยหมี
นี่ไง
ปุ๊กปุ๊ก
ตื่นตื่นจะตื่นไม่ตื่นไม่ตื่นตีด้วยช้อนนะรู้จักไหมคิงนอซาจี
ช้อนลุมตีเลยนี่เน่นี่เน่นี่เน่
นี่หวด
เจ้าหมีแล้วเราเรียนอะไรดูดิ แล้วเขาให้เราอะเกรด F หมดเลยอะดู โห
มันสอนที่ไหนอ่ะมันไม่ได้สอนเลยอ่ะเนี่ย
เออไม่ได้สอนแล้วให้เราเกรด F การบ้านที่เราทำมา ผิดหมดเลยเหรอ โห แล้วยังจะมาหลับในคาบอีก แทนที่พวกเราจะหลับ
เขาไม่เห็นเขียนอะไรเข้าไปเลยนี่
เออ จริงด้วย
ไม่เขียนก็ได้เอฟไง
<laughs> เออ เอางี้ไหมงั้นเราอะหนีออกจากโรงเรียนที่นี่กันดีกว่า เราไม่เรียนแล้ว
นี่ไงมีประตูก็กดออกตรงนี้ได้
ว้ายว้าย
ว้าย ครูตื่นแล้วครูตื่นแล้ว
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
เจ้าหมีแกเปิดประตูเหรอ
เอ้า มันตื่นเลยเขาวิ่งดิเราออกจากที่นี่เลย
วิ่งดิครับรออะไรเอ้ย
ว้ายไม่นะ
ไปแล้วจ้าไปแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่ง
เพนเพน
จ้า
วิ่งวิ่งวิ่ง
เพนเพนก่อนเพนก่อน
วิ่งวิ่งวิ่ง
เดี๋ยวนั่นไงอ่ะ
โอ้โดนแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้โห
แล้วดิ้นไม่หยุด โอ้โห
เฮ้ยเข้าห้องก่อนไหมเข้าห้องก่อน
ว้
เฮ้ยครูมาครูมา
ไหมจะต่อตอร์ปิโดเข้าห้องก่อนเข้า
า
เข้าห้องเข้าห้องแล้วเข้าห้องแล้ว
ห้องก่อนเข้าห้องก่อนเข้าห้องก่อนเข้าห้องก่อน
เข้าห้องแล้วเข้าห้องแล้ว
เฮ้ยแล้วใครเปิดอ่ะเอ้าว่ามีคนเปิด
ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันนะ
เออไม่ได้เปิด
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยพอมันเปิดได้เนี่ยพอมันเปิดได้
เออ
วิ
งั้นเราก็ต้องใช้ช้อนขุดเหมือนเดิมเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาอีกแล้ว
เอา ใช้ช้อนขุด
มาแล้ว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 
เฮ้ยใช้ช้อนขุดแล้วขุดหนี
ปึ๊
นี่
ก่อน
บนี่
ขุดหลุมขุดนี่เนี่ยอยู่ในหลุมแล้วตอนนี้
ขุดเลยขุดเลยพวกเราขุด
โอเคคือตอนนี้ฉันอยู่ข้างบนคนเดียวแล้วเห็นหัวโล้นออกมา
หัวทะลุพรม
นี่พวกแกไม่ professional กันเลยรอให้เขาหลับก่อนค่อยขุดไม่ใช่หรอเกม
ไม่จังหวะ
ใช่
สไตล์เนี่ย
นี้ฉีกเล่นเวฉีก
เออเนี่ยดูสิโอ้โหเราเล่นบอลเล่นอะไรกันอะ
เอามาเล่นบอลในนี้ดีกว่าเนี่ยครูหลับแล้วมองไม่เห็นหรอก
อุ้ยมีหนังสือเต็มไปหมดเลย
หนังสือจะเอามาทำไมเราเอาของเล่นดีกว่าเดี๋ยวไปอมไวโอลินเล่นทำเสียงเพลงไง
เอาแต่ว่าฉันขุดอ๋อภารกิจก็คือเราต้องให้ได้3
เดี๋ยวเหนื่อย
item ทุกคน
โอ้
เออนี่ไงแล้วเราก็ไปส่งอุ้ยมีกีตาร์ด้วยเอาไปหนึ่งหูฟังเรียบร้อยฉันได้ครบแล้วเดี๋ยวปิดให้พวกแกเดี๋ยวคุณครูตื่นจากนั้นเราก็ไปขายใช่ไหมข้างนอกตรงนี้
ทางนี้ทางนี้ต่อทางนี้ทางนี้
อ๋อนี่ไง ขายให้กับนักเลงเจ้าถิ่นจากนั้นเราก็สามารถอ๋อเอาของไปเทรดได้โอเค ขายเกมแบบแหกคุกเลย
ใช
นี่
่
คนนี้ได้อะไรเราจะได้โดริโทจากเขาโอเคคนนี้ล่ะคนนี้ได้อะไรนายมีอะไรให้บ้างอุ้ยได้โดนัทโอ้ ก็เป็นอาหารหมดเลยนี่นา
เวลาจะหมดแล้วเร็วๆรีบเข้ามาเร็ว
เวลาจะหมดแล้วเจ้าต่อเข้ามาเร็ว
ฉันไม่กลัว ฉันสามารถหลบได้
โอเคเก๋า เก๋าเนาะโอเคปลุกเลยหมีปลุกเลยเดิน
มันปลุก ตื่น ตื่นดิเฮ้ยอยู่เหรอ
เดี๋ยวมาอีกห้องนึงก่อนพวกแกจะไม่สำรวจเลยเหรอว่าแต่ละห้องเนี่ยมันได้อะไรบ้างอันนี้ก็ special donut โอ้โหโรงเรียนนี้เขาชอบกินโดนัทกันเนาะ
ใช่
งั้นเราเปิดประตู
มีตำรวจเท่านั้นแหละที่ชอบกินโดนัท
ทิ้งไว้แล้วกัน
โอ้โหมาแล้
โอ้ยมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วจะต่อจะปีโด
ว
โอ้สบายชิวๆดูดินี่ขนาดหลับยังตื่นอ่ะเอาเดี๋ยวละเมอ
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วเขาละเมอมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ละเมอละละเมอละละเมอละเดินมาละเดินมาละ
ไม่โดนหรอกเนี่ยหลบได้
เออใช่ผมมากินข้าวครับคุณครู
เนี่ยเห็นว่า
ใช่
เออใช่วาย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 
ชิวมากเลยนี่ไงว้ายว้ายว้ายกันล่อมาทางนี้ทำไมว้าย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 ช่วยด้วย
แล้วแกไปล่อมาทำไมเล่า
ช่วยด้วยไปแล้วจ้า
อ้าวคุณครูติดบั๊ก คุณครูติดบั๊กไม่ติดแล้วหลุดออกมาแล้ว
มา ซื้อ
เปิดประตูเปิดประตูแอะ
ฉันซื้อ
นี่ไงโดนไปแล้วหนึ่ง
ไปเปิดด้วยเจ้าหม
ไปด้วยอ่ะช่วยด้วยอ่ะ
ี
จะเข้ามาทำไมอ่ะเก่งกันไม่ใช่เหรอออกไปข้างนอกดิไป
เดี๋ยวนะฉันยังไม่ได้แลกอะไรเลยขอแลกหน่อยได้ปะ
ว่าไปปิดประตูไม่ให้มันเข้า
เทก่อนเทโดน
นั่นแหละปล่อยให้โดน
คุณครูมาแล้วนะ
ว้าวเช้าพอดี
โอ้ยเช้าพอดีโอ้ยโล่งอกรอดไปที
โอ้โหทันเวลา
เป็นไงโถชิวจะตายมา
เอาไปขุดต่อ
เจอหูฟัง epic เฮ้ยแสดงว่าที่เขียนระดับ epic หรือว่าระดับอะไรเนี่ยมันน่าจะขายได้แพงขึ้นแน่เลยทุกคนว่าไหม่
ใช
ใช่
โอ้โหนี่ใช้ช้อนขุดแล้วก็ตอนนี้ stamina ฉันหมด energy หมดแล้วต้องขึ้นมาอย่างนี้ต้องกินพวกขนมแน่เลยพวกโดนัทอ่ะนี
ใช่เพิ่ม stamina
่ แล้วเราก็มาหาคนนี้เพื่อขายชึบแลกของนะครับดูสิอันนี้อะไรโดนัท special donut เหมือนจะกินเราได้เยอะกว่านะวิมีโค้กด้วย trade ก่อนชึบแล้วเราก็ดื่มนี่ครับเกือบเต็มอุ้ยหลุมลึกแล้ว
ใช่ฉันขุดกับหมีสองคนนี่แหละ
เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วทำไมเราไม่ออกประตูไปเลยอ่ะเราจะมาขุดทำไม
นั่นนะชีประตูมันยอกหรือเปล่าเจ้าต่อจะปิโย
น่าจะล็อกจากข้างนอกนะประตูใหญ่น่ะ
ฉันไม่แน่ใจอ่ะนะแต่ว่าเดี๋ยวลองขุดไปดูทุกคนแต่ว่าช่วงเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยว energy หมดแล้วจึ๊บ
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ขึ้นมาก่อน
วินี่อะไรอ่ะมี night vision แล้วก็มีโอ้โหที่ขุดอันนี้จำได้เลยเจ้าหมีแกจำได้ปะ
นี่ต้องซื้ออันนี้ที่ขุดเนี่ยจะได้ขุดเร็ว
โอ้โหมันก็จบเร็วอ่ะดิแต่เรา day 3อยู่นะมาแล้วเอาแล้วตื่นมาแล้ว
มาแล้วลุกขึ้นมาแล้ว
นั่งเรียนนั่งเรียนดีๆ
นั่งเรียนนั่งเรียนพวกแกนั่งเรียน
โอเค
นั่ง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 
เลย
ครับตั้งใจเรียนอยู่ครับ
มันไปไหนอะ
ไปแล้วออกไปแล้วขุดต่อสิรอ
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
ขัง
อะไรล่ะ
ไม่ให้มันเข้ามาขังไม่ให้เข้ามา
เออขุดต่อสิรออะไรล่ะ
โอเครออะไรล่ะครับโดดลงไปแล้วดึง
ไปขุดแล้ว
เออโอ้ยเดี๋ยว
ลงมาเร็ว
ไม่มีอาหารนะ
เอา stamina หมดเหรอเจ้าต่อ
เอาแย่แล้ว
เออไม่เป็นไรฉันดูต้นทางให้
โอเคฝากดูต้นทางหน่อย
พวกแกลงไปสิ
ได้เลยเดี๋ยวยายลงไปให้
ใช่ฉันอยู่กับหมี
โอเคขุดไปเลย stamina หมดนะครับเราดูให้เพื่อนเฮ้ยแต่ห้องนั้นห้องประตูสีทองคืออะไรอะ Robux ชัวร์ๆเลย
ไม่ต้องสืบเลย
ชึบ อ่ะเดี๋ยวเรารอก่อนอีก5วินะครับมาสิทางนี้มาได้ปะ ฮึบไป
เอามาแล้วนี่ไง
เนี่ย
เดินเข้ามาแล้ว
ประตูสีทองนี่เจ้าหมี Robux แน่เลย
โอ้โห
129 Robux ทุกคนอันนี้มา
ลองซื้อดูดิ
นี่เราปลดล็อกให้เพื่อนเจ้าหมีเข้ามาหน้าบ้านในเนี้ยเนี่ยเปิดละ
เฮ้ยนี่ไงเข้ามาได้ด้วยนี่
เฮ้ยได้ เข้ามาได้เข้ามาได้
มีอะไรอะ
เข้าได้ด้วย
กระเป๋าทองคำ
ใช่แล้วก็มีโดนัททองคำมีโดริโททองคำมีเบอร์เกอร์หยิบเบอร์เกอร์ดีกว่านี่
อุปกรณ์ขุดทองคำด้วยนะเนี่ยนี่ข้างล่างเห็นเปล่าเนี่ย
ใช่ด้วย
เฮ้ยอุปกรณ์ขุดทองคำนี่เป็นช้อนทองคำเลยเนี่ย
พั่วทองคำดีกว่า
เอาไว้ตักข้าว เนี่ยเอาไว้ตักข้าวให้พี่ต่อกินเต็มปากเลยเนี่ย
เฮ้ย
อร่อยอ่ะ
ก็ดีไงก็ดูแบบเป็นผู้ดีดี
ง่ายพี่ต่อปีศาจปากกว้าง
อ๋อ งงเฮ้ยมาแล้วคุณครูจะตื่นแล้วทุกคน
เฮ้ยคุณจะตื่นแล้วคุณจะตื่นแล้ว
มาแล้วมาแล้วหลบเข้ามาแล้วมาแล้ว
มาเรียนมาเรียนเจ้าหมีมาเรียนเร็ว
ไม่เรียนหมีจะขุด
โอ้โห
เจ้าหวีแกเป็นหมูเหรอนักขุดเนี่ย
มาแล้ว
เดี๋ยวอันนั้นตัวตุ่นหมูบ้านไหนขุดดินได้
เอาเหรอไหนดูดิ
โอเคมันไปนู่นแล้ว
ตัวตุนอยู่ไหน
ออกไปแล้วออกไปแล้วครูออกไปแล้ว
ตัวตุน
โอ้โห
อะไร
ตัวตุนอยู่ไหนอะเดี๋ยวนะทำไมมันลึกจังเลยอะนี่ไงเจ้าตัวตุนมาแล้ว
เอาว่าไงเจ้าจอบนี่มีจอบเต็มเลย
จ
โอ้โห
เนี่ยเต็มปากเลยเนี่ยจอบกระแทกปากดีมั้ยเนี่ยฮะ
อบ้าแหละ เฮ้ยเจอโน้ตบุ๊กนี่
โน้ตบุ๊กหยิบไปเลยเนี่ยเอาไว้ขายบอกเลย
ไม่ฉันจะเอาไปเรียนหนังสือ
โอ้ยเล่นเกม แกไม่เรียนหนังสืออะไรเกมเต็มเครื่องบอกเลยไม่ต้องเรียนหนังสือหรอกหน้าแกเดี๋ยวไม่เรียนเล่นเกม
อุ้ยเช้าแล้วมาแลกของต่อเอ้ยเดี๋ยวนะนี่เจ้าหัวโจกเอาไปเลยปึ๊บเรียบร้อยทำไมโรงเรียนอย่างกับในคุกเนี่ยเพราะว่าเราโดนขังนะครับกี่วันละ
ก็เรียนก็เหมือนอยู่ในคุกหรือเปล่า
ไม่อันนี้มันไม่ให้เรากลับบ้านเลยที่5 วันแล้ว
เราถึงต้องขุด
ก็ใช่
เนี่ย
ไง
ไงไม่เรากลับบ้านไงก็เรียนอยู่ในคุกไง
โอ้โหแล้วโอ้โหถุงทองคำด้วย
Oh my God.
อะไรเนี่ยเจ้าหมีดูของฉันยังเป็นอย่างนี้อยู่เลยอะ
ถุงธรรมดาอยู่เลยอ่ะ
มันมีถุงทองคำอ่ะทำไมอ่ะมีปัญหาอะไรอ่ะ
อยากได้อะครับพี่ลูกพี่
อะไรเนี่
อยากได้
ครับ
ย
ก็ไปหาเอาเองดิโธ่
ถุงของพวกเราอย่างกับ99ไหน
แกก็ต้องรู้จักทำงานทำการอย่างนี้ได้ถุงแบบฉันเข้าใจเปล่าเนี่ยถุงทองคำ
เหมือนอยู่นะ
เดี๋ยวนะแล้วโรงอาหารเขามีไว้ทำไมไม่เห็นมีอะไรให้กินเลยอะ
เดี๋ยวก่อน
นี่ไงมาที่เชฟดิมาที่เชฟเขาให้อาหารเราฟรีด้วยเอาติด sandbox ใช่ฉันได้แล้วโดนัท
จริงเหรอให้อาหารนี่เราเป็นหมาเหรอเนี่ยให้อาหารเรา
หมายถึงว่าให้อาหารเรากินโว้ย
ก็แกใช้ศัพท์แบบโอ้โห
โอเคฉันผิดเองขอโทษ
ชีพมาก โอ้ยเขาไม่ให้อ่ะมัน afternoon
หมดเวลาแล้วไง
อ้าวหมด
อ่ะ
เฉพาะกลางวัน
เวลาอาหารกลางวันแล้ว
ก็จะกินตอนเย็นทำไม
ใช่ แล้วก็ซื้อขนมไปกินในห้องเรียนไง
ได้เลยโดริโทส
เออเนี่ย
เฮ้ยเราไม่
ซื้อเยอะๆ
trade เรา steal อ้าว
ขโมยโอ้โห
steal เสีย Robux อ่ะไม่เป็นไรเสียไปเลย
เยี่ยม
นี่เรียบร้อย steal นะครับ steal ด้วย Robux ว้าย
ว้ายอย่าปิดหมี
คุณครูพวกนี้โดดเรียน
เฮ้ยเขาถือไม้บรรทัดแล้วโอ้ยไหนเด็กๆคนไหนไม่ทำการบ้านโดนตีแน่นอน ว้า
นี่ไงล่ะไม่ทำการบ้าน
เดี๋ยวนะ
เต็มเต็มเลย
แค่ออกไปนิดเดียวเนี่ยนะ ดิอุ้ยเกิดใหม่ได้ฟรี1ครั้งนะครับโอเคไม่เสีย Robux ค่อยอย่างชั่วโว้ยใครเปิดเนี่ย
เอ้า
ไม่ใช่ฉันจะไม่ได้เปิด
ใครเปิดแจ้งพี่ต่ออ่ะ
<laughs> ยายไม่ได้เปิดนะ
โอ้ยดิแล้วมันขึ้นยากเนี่ยมากดละ
แกก็กด F ดิ
เฮ้ยแต่ว่าฉันลืมเลยแลกอาหารก่อนดิคุณครูเข้าห้องนี้ได้ปะอยากรู้อะห้องทองคำเฮ้ยไม่ได้จริงด้วยดูดิ
ไม่น่าได้มั้ง เออเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
นี่ฉันกินโค้กดีกว่าปึ๊บแล้วก็
ไอ้เช้าแล้ว
ต่อด้วยโดริโทสปะพวกเราไปขุดต่อตอนนี้นะครับมันจะมีชั้นของดินหินนะครับเราต้องลงไปถึงหินตรงนี้โอเคแล้วมันก็จะมีทางออกข้างล่างเฮ้ยแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันยังไม่ถึงสักทีเลยอ่ะฉันว่านะ
ลึกมาก
ต้องจบด้วยนี่เลย
อะไร
นี่อำนาจแห่ง Robux
อะไรเหรอ มาแล้วอำนาจโยบักมาแล้ว
ชัดเลย
โอ้โหพี่500 Robux เลยเหรอครับ
โอ้ปกติครับ
ไม่น้องก็จะคอมเมนต์บอกว่าพี่ยังไม่ชินอีกเหรอพี่เติมขนาดนั้นมาได้เลยครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะโชว์อภินิหารแบบ Robux ชึบชึบลงมาละลงมาละโอเค
อาหารกลางวันมาแล้วเร็ว
บูดบูด
เร็วกับข้าวได้แล้ว
บูดบูดบูดได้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 รอ
โอเค
energy หมดก่อน
ข้าวฟรีข้าวฟรี
ดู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 โอเค เรามาถึงอีกชั้นหนึ่งแล้วเป็นไงอย่างรวดเร็วแล้วเราก็จะไปเอาข้าวฟรีก่อนอุ๊ยไม่มีใครปิดเลยปิดก่อนอาหารกลางวันเป็นอะไรอ่ะรอบนี้
ขนม
จริงเหรอ
โดริโทสเหรอ
จะหมดแล้วเหรอเฮ้ยฉันได้แล้วโดริโทสฟรี
ว้าวเหมือนกัน ได้เหมือนกัน
แจ๋ว
ขอหน่อย trade หน่อยโอเค
เวลาใกล้หมดแล้วนะเจ้าต่อ
ได้ฉันกำลังออกไป เจ้าหมีหยุดเลย
เข้ามาไม่ใช่ออกไป
ครูตื่นแล้วครูตื่นยัง
อะไร
เอาละตื่นละคุณครูครับเอาพวกสักผัวไหมครับ
เฮ้ยเราแอบกินขนมในห้องเรียนงอม
โอ้ไม่ต้องแอบแล้วมันกินให้เห็นเลยเนี่ยแหละ
เจ้าหมีฉันมีสุดยอดของพลั่วนั่นก็คือเครื่องเจาะ
ฮะ ไหน ไหนดูหน่อยดิเจาะยังไงฮะโอ้โหมันลึกจังเลยเนี่ย
โอ้โหเจาะ
ลงไปอีกลงไปอีกลงไปอีกนี่
โอ้โห ถึงชั้นอีกแล้วเหรอเนี่ย
ลงไปเลย ใช่
แล้วเมื่อไหร่จะถึงชั้นลาวา
โอ้เดี๋ยวเราก็ตายอะดิ
เดี๋ยวกันเจาะไปแกนโลกเลยเหรอ
ใช่ต่อไปแกนโลกเข้าแกนลาย
โอเคเยี่ยมไปหาวันพีซถุย
ฮะ โอ้โห ชึบลงไปอีกลงไปอีกอุ้ย energy จะหมดแล้วอ่ะไม่เป็นไร
ขึ้นก่อนไหม
เราบายเพิ่มเราบายเพิ่มไหนๆก็ Robux แล้วรัวเลยทุกคนชึบชึบ
รัวๆเลยเหรอ
เจ้าหมีแกขุดอยู่ปะเนี่ย
ไม่ฉันไม่ได้ขุดฉันรอแกเจาะไปเรื่อยๆกินแรง
เดี๋ยวฉันขุดให้จะต่อเนี่ย
โอ้โห โอ้ energy หมดอีกแล้วมีแบบเติมทีเดียวแบบเต็มเลยมะ
เข้ากลางวันแล้ว
จริงเหรอเข้ากลางวันแล้วเหรอ
ใช่เอาข้าวฟรีกันเถอะ
ใช่เข้ากลางวันแล้ว
เฮ้ยเจอ
มีถุงเขียวนี่ไง
ลูกโลกเก็บก่อนไหนไปเอาข้าวฟรีก่อนนะครับ
เนี่ย มีคนขายถุงเขียวด้วย
หุย
อุ้ยตรงไหน
แลกเลยแลกเลยคนนี้เลย
แยกได้ไหมเนี่ย
โอเค
คนที่ดัดฟันน่ะเราได้ถุงเขียวมาแล้วเอ้ยอาหารกลางวันชาร์จไม่มาไม่ทัน
โอ้จบแล้ว
หมดเวลาอดเลย
โอ้มัวแต่ดูถุงเขียวเนี่ยไม่เป็นไรเราไปแลกกับคนอื่นก็ได้ขอขายหน่อยครับผมชื่อมี special โดนัทไหมครับห้องเรียนอังกฤษขอดูหน่อยโดริโทสโอเคกินขนมยามว่าง มาห้องคณิตศาสตร์ล่ะ ชึบขอหนูหน่อยครับเบอร์เกอร์โอเคเลยแลกเลยแลกเลย แลกเลยชึบนี่ทีนี้เราก็จะมี energy แล้วในการไป ขุดหนีออกจากที่นี่
แต่ตอนนี้คุณครูตื่นแล้ว
งอม มาแล้วจ้าด
เร็ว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 โอ้โห
ี
หลบทันโอ้โห
เกือบ
แบบโอ้โห special นะครับรวดเร็วปะ
ได้
ลงไป
ไปลงไปต่อแก๊งตัวตุ่น
ลงต่อฟิว
นี่เจ้าหมี
อะไรกำลังตามมาอยู่เก็บของอยู่เนี่ย
ลงมาเร็ว
เก็บของปั๊มเงินบอกเลยเอาไปขาย
เผื่อจะได้เจอสมบัติอะไรบางอย่างนะ
นี่เก็บ PlayStation ไปขาย
เฮ้ยเขาบอกว่ามีของ trade มาใหม่อ่ะ
ของใหม่ของใหม่
ของอะไรอ่ะ
กินโดนัทก่อนไม่รู้ข้างบนอ่ะ ไม่แน่ใจแต่ว่าฉันขุดก่อนตอนนี้เฮ้ย เจอถุงเท้าถุงเท้าใครเหม็นมาก
ถุงเท้าใครอ่ะฮะไม่เก็บระวังพี่ต่อเขาเอาไปกินนะ
ไม่ใช่ละ
เดี๋ยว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 
ใครจะไปกินถุงเท้าบ้าปะโอเคตอนนี้ energy ผมหมดนะครับเดี๋ยววันที่8แล้วแต่ผมไม่ค่อยเก็บของอ่ะขุดให้เพื่อนอย่างเดียวเลยแล้วก็จะไม่มีเงินซื้อของแล้วตอนนี้เฮ้ยแต่ว่าเป็นช่วง lunch time กินข้าวทันไหมเนี่ย4วิ3 2 1เฮ้ยจุ๊บโอเคเรียบร้อยผมได้เบอร์เกอร์มา1เต็มหลอดนะครับผมจะลงไปอีกครั้งหนึ่งโอเคผมกำลังลงมาที่ดินแดนแห่งอลิสนะครับ Wonderland เพราะว่า
ไม่เราจะไปแกนโลกเราเป็นตัวตุ่น
ผมจะลงมานะครับใจกลางแบบใจกลางโลกฟึบ
ใจกลางโลกโอเคไปเลย
มาละ ชึบชึบชึบ ล้อเจ้าหมีลงมานี่สิ
ลงไปไหนอ่ะ
ตอนนี้ฉันค้นพบดินแดนใหม่แล้วเรียกว่าดินแดนเหรอเดี๋ยว
ดินแดนอะไรอ่ะดินแดนอลิสเหรอ
พื้นใหม่
มันเป็นพื้นใหม่เนี่ยดูสิ
ดินแดนอลิส in Wonderland หรือไง
มันเหมือนอะไรอ่ะดินเหรอดินทรายเหรอไม่แน่ใจ
อันนี้มันดินโคลนแล้วพี่ต่ออันนี้มันดินทราย
เอาเหรอดินโคลนเหรอเนี้ย
ใช่ดินมูลไดโนเสาร์อันเนี้ย
งั้นเราใกล้จะถึงแล้วดิใช่ไหม
ใช่ใกล้ถึงแล้วเนี่ยฮะ
ใกล้แล้วอย่า
ดูจากทางขวาเห็นปะเขาเขียนว่าอยู่หุย
ใช่สักพักหนึ่งก็ทำเป็นหลุมศพแกนี่ได้เนี่ย
อุ้ยหินแล้วหินแล้ว
ว้ายลาวา
ยังไม่ตายว้ายว้ายละว่า
ว้าย
เฮ้ยมันลาวาแล้วนี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราหนีแล้ว
อ้าวเฮ้ยครูตกลงมา
หนีแล้วหนี
เอาคุณครูมาด้วย
ไปแล้ววิ่ง
สิ
ไปแล้ว
เลย
ไปเร็ว
เตรียมวิ่งเตรียมวิ่งอ้าว
อ้าว
เอาคุณครูหงายท้อง
เอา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 
เฮ้ยครูวิ่งมาแล้ว
Don't touch lava ไป
โอเคกันวิ่งก่อนสิวะ
อย่าโดนลาวาไปแล้วจ้า
วิ่ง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 
อย่าโดนลาวาอย่าโดนลาวาพวกเรา
เพนเพนเพน
อย่าโดนลาวาเร็ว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 ระวังไป
ห้ามโดนห้ามโดนลาวานะไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
มาแล้วมาแล้ว
ข้ามทางไม้
แล้วไปแล้ว
มาแล้ว
เร็ว
ไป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 
ยึบนี่แน่
เอาพวกแกไปกันก่อนเลย
โอเค
เรา
ได้เยได้เย
โอเค
คุณครูอยู่ข้างหลัง
ปุ๊บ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 อยู่อีกนานไหมเนี่ย
โอ้ยหน้าตั้งแล้วตอนนี้
เดี๋ยวนะโรงเรียนหรืออะไรกันแน่เนี่ย
ไม่รู้โรงเรียนไม่รู้จะกลับบ้านแล้วกลับบ้านไปเล่นเกมแล้ว
เดี๋ยวกลับบ้านไปเล่นเกมเหรอ
เร็ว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 กลับบ้านไปเล่นเกมสิบอกแล้ว
ไม่ลงไม่เรียนมาแล้วครูหลับอย่างเดียวเลย
ไปแล้วนี่ไงขึ้นแล้ว
นั่นน่ะดิ
มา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 ขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
จ้าปีนบันไดแล้ว
คุณครูหายไปแล้วอ่ะคุณครูหายไปอ้าวนี่ลงมาทำไม
ไม่รู้
หันมานี่
ว่าไง
ทำไมไม่ขึ้นไปล่ะ
มันขึ้นว่า escape แล้ว
หรอ
ใช่ตัวฉันจะ escape แล้วแต่ตัวยังอยู่
อ๋อเออจริงด้วย escape แล้ว <laughs> เย้
เย้
รอดแล้ว
เจ้าหมีมันลงมา